สวัสดีครับ สมาชิกใหม่นะครับ ชื่อน้องโซดา มาอยู่บ้านวันแรกนะครับ เราจะให้ทดลองอยู่บ้านสามวันนะครับ ถ้าไม่ผ่านการทดลองงาน เราจะเอาไปคืน มา สวัสดีผู้ชมก่อน สวัสดีครับ ผมชื่อโซดาครับ มา นี่เป็นหมาสีดำ แล้วก็มีจุดสีขาวอยู่ที่ขาทั้งสี่ข้าง อยู่ที่หน้าด้วยนะครับ แล้วก็อยู่ที่คอ แล้วก็อยู่ที่หางนะครับ นี่ครับ มาวันแรกนะครับ ไม่รู้จะแผลงฤทธิ์อะไรไหมนะครับ ได้หนึ่งคืนแล้วครับ มาโซดาสวัสดีก่อน มาขอมือหน่อย ขอมือหน่อยเร็ว ขอมือหน่อยเร็ว มาโซดามา สวัสดีก่อนสิ สวัสดีก่อนสิ รอติดตามตอนต่อไปนะครับ ว่าเขาจะดื้อจะซนแค่ไหนนะครับ